อืมอะไรนั่นน่ะ ฉันมีไพ่นะ โอ้ย ฉันยอมแพ้ก็ได้ อืมยังฉันจะโอ๊ย อันนี้เหมือนผู้ชายที่เขาเล่นกล้ามนะครับ แต่เขาไม่สามารถทำให้ไข่แตกได้ ทำไมแข็งไข่มันแข็งขนาดนี้ ฮะ ฮะ โอ้โห โอ้โห แข็งเกิน แข็งเกิน ฮะ อะไรนะ ไข่เนี่ยนะ ดูนี่นะ อืม นี่ ง่ายนิดเดียว แค่เนี้ย เฮ้ย อันนี้เหมือนเป็นเหมือนกับทิชชู่นะครับ แล้วก็เขาก็เอาแกนออก ทีนี้ก็ดึงทิชชู่ออกมา บ้านนายไม่ใช้ ไม่เคยใช้ทิชชู่ด้วยไง นี่นะ ทิชชู่ ดึงมันออกมาอย่างนี้ แค่นี้ ฮะ แค่นี้ ว้าย อันนี้เหมือนเป็นโค้กนะครับ เขาไม่สามารถเอาออกได้ เขาก็เลยใช้วิธีในการเทโค้กออกจากขวดแล้วเทออกมาทำไมเนี่ย เทหมอกหมดแล้วก็บีบนะครับ แล้วก็สามารถเอาหลอดออกได้ในที่สุดหืออะไรนะ แค่โค้กเนี่ยนะ มันติดอยู่นี้ใช่ไหม ก็หมุนด้านและเอาออกมา แล้วถ้านายเทมันจะกินยังไงฮะ เฮ้ย อันจูบ ละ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 อุ้ยอะไรนะลูกก๊อบมันจะไหนหือ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย อันนี้เหมือนเขาบอกว่ากรรไกรเหมือนจะที่จะติดที่แก้วนะครับ อืม ออกไม่ได้ อืม อะไรนะ กรรไกรติดอยู่ที่แก้วเหรอ โอเค เดี๋ยวสอนให้ เอานี่นะ เอาตรงนี้ออก ใช้แค่นี้ก็แค่นี้ อย่างนี้ก็ได้แล้ว ทีนี้ถ้าจะเก็บใหม่ก็เสียบไว้อย่างนี้ แค่นี้นะ ไม่ต้องหรอก อ่า เหมือน เหมือนเมื่อกี้นี้เลย <laughs> อะไรนะ คราวนี้ไม่สามารถถอดเกณฑ์ได้เหรอ มันติดอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ดูนี่นะ ฉันรู้นะว่ามันใช้อย่างนี้ได้ อันนี้เหมือนกับว่าเป็นสายชาร์จที่ติดกับเชือกรองเท้าครับ เขาก็เลยทำการใช้เอออะไรเครื่องอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ เหมือนจะเป็นเครื่องปั่นอะไรสักอย่าง เออ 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 ฮะ อะไรนะ แค่สายชาร์จติดอยู่บนรองเท้าเนี่ยนะ ง่ายจะตาย ดูนี่นะ เห็นไหม เห็นอย่างที่ทุกคนเห็น ถอดสายออกมา แค่นี้ก็สามารถถอดได้แล้ว อันนี้เหมือนกับว่าเขาใส่น้ำอะไรสักอย่างเข้าไปในถุงมือ แล้วก็แกะถุงมือออกมา สบู่หรือเปล่าหืมอ๋อ สบู่จริงด้วย เขาก็ใช้ล้างๆ อะไรนะ นายรู้จักนี่ไหม แชมพู บีบออกมา แล้วก็ล้าง แล้วก็เปิดน้ำ แล้วก็ล้าง แล้วบ้านอาจจะใช้สบู่ก้อนกันแน่ หืม ต่ออันนี้เหมือนกับเป็นลูกโป่งนะครับพอเขาดีดแล้วก็วิ่งกันกระเจิง เออเออ โอ้เฮือบเจอโอ้ยอะไรเนี่ยเล่นเกมเตะขวดน้ำทำไมเนี่ย